สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆเนาะ สิมาเว้า 4 สิ่งที่คนเวียดนามอิจฉาไทยมากที่สุดเนาะ ก็คือด้านกีฬา 4 ประเภทเนาะ คือ 1 วอลเลย์บอล 2 กะตอหวาย 3 ตีบูนหรือว่ากีฬาเปตัง 4 มวยไทยเนาะ โอเคเนาะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวลาวและชาวไทยหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็กลับมาพบกับมิงบ่าวลาวเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตข้อมูลเนาะ ที่บ่าวลาวไปค้นพบเนาะ ที่เห็นว่าเนาะ พี่น้องชาวเวียดนามนี่เนาะ มี 4 อย่างที่พี่น้องชาวเวียดนามนี่ยังแอบอิจฉาประเทศไทยมากที่สุดเนาะ สิ่งนั้นก็คือเนาะ โอเค ก่อนสิไปรับชมคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิงบ่าวลาวแหน่เด้อพี่น้องเนาะ โอเคเนาะ เริ่มจากสิ่งแรกเลยเนาะ สิ่งแรกที่คนเวียดนามอิจฉาพี่น้องชาวไทยเฮามากที่สุดเนาะ ก็คือเนาะ กีฬาเนาะ ฟุตบอลหญิงเนาะ กีฬาวอลเลย์บอลเนาะ หรือว่ากีฬาตีบานนั่นเองเนาะ ที่พี่น้องชาวเวียดนามแอบอิจฉาพี่น้องชาวไทยเนาะ ทีมวอลเลย์บอลหญิงนี่เนาะ แม่นทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทย หรือว่าทีมสาวไทยนี่ เวียดนามนี่ย้องยอเนาะ แล้วกะว่ายอมรับว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยนี่แม่นเป็นทีมที่เก่งใน 11 ประเทศอาเซียนของเฮานี่เนาะ แล้วกะบ่มีทีมใดสู้ทีมไทยได้เนาะ ทีมวอลเลย์บอลนี่เนาะ ในอัน 11 ประเทศอาเซียนนี่เนาะ แล้วกะแถมไทยยังได้ติดไปชิง ไปบอลโลกอีกเนาะพี่น้องเนาะ เวียดนามนี่เขาได้ยกย่องเป็นที่ 1 เลยเนาะ อันทีมวอลเลย์บอลนี่เนาะ โอเค สำหรับข้อที่ 1 เนาะ ก็จบไปแล้วเนาะ เวียดนามนี่ยอมรับว่าทีมสาวไทยนี่ ทีมวอลเลย์บอลนี่สุดยอดเนาะ คนเวียดนามเขาว่า rất tuyệt vời เนาะ แล้วก็มาในที่ 2 เลยเนาะ ที่ 2 นี่แม่นกะตอหวายเนาะ กะตอหวายของทีมชาติไทยเนาะ กะตอหวายนี่คนเวียดนามนี่เขาจะบ่เก่งเนาะ บ่เก่งเนาะ ว่ามีบ่นี่ก็มีคือกันเนาะ ทีมกะตอหวายของเวียดนามนี่ก็มีอยู่ แต่บ่เก่งเนาะ เขายกย่องและก็เป็นที่ยอมรับของพี่น้องชาวเวียดนามหมดสุผู้สุคนเลยเนาะ ที่เห็นทีมกะตอหวายหรือว่าทีมชาติของไทยนี่ เตะกะตอหวายนี่เจ๋งสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เก่งสุดยอดเลยนี่ ที่เวียดนามยอมรับเป็นที่สุดเลย ตามที่บ่าวลาวเห็นเนาะ เขาเจ้าก็มักจะพูดถึงแบบตลอดเลยเนาะ ทีมกระต่อหวายของทีมชาติไทยนี่เนาะ เขาว่าสุดยอดเลย แล้วก็โอเคเนาะ สำหรับที่สองเนาะ ที่สองมาที่สามกันเลยเนาะ ที่สามนี่แม่นอันนั้น กีฬาเปตังเนาะ หรือว่ากีฬาตีบูนเนาะ ตีบูนเนาะ ลาวก็มี ไทยก็มีเนาะ เวียดนามเขาจะบ่มีกีฬานี้เนาะ เขาจะบ่ฮู้หลิ้นเลยเนาะ แต่เขาเห็นเนาะ ในเวลาจัดโอลิมปิกหรือซีเกมนี่เนาะ เขาเห็นทีมไทยนี่หลิ้นได้ดีที่สุดเนาะ ในบรรดาอาเซียนของเฮานี่ เวียดนามเขายกย่องเป็นที่หนึ่งเลยเนาะ ทีมตีบูนไทยเนาะ สุดยอดเนาะ เก่งสุดๆ เลย ทีมตีบูนนี่นะ เขาแบบว่าชมเชยเป็นอย่างยิ่งเลยเนาะ เขาจะแบบว่าเขามักในกีฬานี้เนาะ แต่แบบว่าเขาในประเทศเขาจะแบบว่ายังบ่ได้พัฒนาเนาะ เขาจะบ่ฮู้หลิ้นกีฬานี้เลยเนาะ ที่บ่าวลาวเห็นอยู่ในโรงเรียนบ่าวลาวก็มีเดิ่นบูนเนาะ นักเรียนเวียดเนาะ เขาจะมักมาหลิ้นเนาะ อยู่ในเดิ่นนี่เนาะ เดิ่นโรงเรียนของบ่าวลาวนี่เนาะ แต่เขาแบบว่าบ่ฮู้เนาะ แต่เขาก็ยังแบบว่า มันว่าเขาว่ากีฬาประเภทนี้เนาะ เห็นเก่งที่สุดแม่นคนไทยเนาะ คนไทยเขาหลิ้นเนาะ แบบว่าเขาเบิ่งในแบบว่าการออกอากาศในทีวีเนาะ คนเวียดเขาจะฮู้จักเป็นอย่างยิ่งเนาะ เขาจะฮู้ แต่แบบว่าเขาบ่ฮู้จักหลิ้นเนาะ คนเวียดนามเป็นแนวนั้นเนาะ แล้วก็มาสิ่งที่สี่กันเลยเนาะ สิ่งที่สี่นี่แม่นคนเวียดนี่อิจฉาที่สุดเลยเนาะ สิ่งที่สี่นี่เนาะ ก็คือเนาะ มวยไทยเนาะ มวยไทยนี่คนเวียดนามนี่แบบว่าจะชอบที่สุดเลยเนาะ ในบรรดาอาเซียนของเฮานี่เนาะ คนเวียดนามนี่ย้องมวยไทยเป็นอย่างยิ่งเลยเนาะ เป็นอย่างมากเลยเนาะ ตามที่บ่าวลาวเห็นเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าจะมักเนาะ อยู่เวียดนามนี่มีบ่ค่ายมวย ก็มีอยู่ แต่ค่ายแบบว่ามันบ่มีชื่อเสียงปานใดหั้นนะ คนเวียดเขาแบบว่าจะชอบแบบว่า เอาแบบเอาอย่างของมวยไทยนี่มาแบบว่ามาเฮ็ดในประเทศเนาะ แต่กะไทยกับเวียดนามนี่ก็บ่ได้ดังเนาะ เพราะว่าเขาสิกะหาเริ่มแบบว่าเฮ็ดค่ายมวยเนาะ แต่เขาแบบว่าชอบที่สุดในนักมวยนี่แม่นว่า นักมวยไทยนี่เนาะ นักมวยไทยนี่แหละเป็นที่เลื่องลือภายในประเทศเวียดนามเนาะ เป็นที่พูดถึงบ่อยๆ หรือว่าพูดถึงมากที่สุดเนาะ ก็คือมวยไทยเนาะ มวยไทยนี่คนเวียดเขาจะอิจฉาประเทศไทยที่สุดเลยเนาะ เพราะว่าอยู่เวียดนามนี่บ่เคยมีว่านักมวยใดๆที่ไป หรือว่าบ่มีนักมวยที่เก่งนะ ว่ารวมแล้วเนาะ บ่มีคนเก่งคือแบบคนไทยเลยเนาะ นักมวยไทยนี่ โอ้ สุดยอดเลยเนาะ บ่าวลาวก็ยังชื่นชอบเนาะ บ่าวลาวก็มักคือกันเนาะ หนึ่งนี่ก็ทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยเนาะ มักแฮงเนาะ สำหรับ 4สิ่งที่คนเวียดนามอิจฉาก็จบไปเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าว่าถามบ่าวลาวก็ บ่าวลาวก็ชอบคือกันเนาะ สี่สิ่งที่คนเวียดนามแอบอิจฉานี่เนาะ แอบอิจฉาพี่น้องชาวไทยเฮานี่เนาะ สิ่งที่หนึ่งก็วอลเลย์บอลนี่แหละ ทีมหญิงของไทยเนาะ ทีมวอลเลย์บอลเนาะ สองมาก็กะตอหวายเนาะ สามมาก็เปตังหรือว่ากีฬาตีมูนเนาะ สี่มาก็มวยไทยเนาะ มวยไทยนี่แหละ คนเวียดนามเป็นที่นิยมชมชอบที่สุดเลยเนาะ เขาเจ้าจะแบบว่าหลงใหล แถมยังแบบว่าเฮียนมวยไทย แอบเฮียนมวยไทยเลยเนาะ คนเวียดนามนี่ นี่แหละสิ่งที่เขาแบบว่าอิจฉาที่สุดเนาะ ที่ประเทศเขานี่แบบว่ายังบ่มี แล้วก็ยังบ่ทันพัฒนา บ่ทันถึงขั้นคือพี่น้องชาวไทยเฮาเนาะ คนเวียดนามเขาจะอิจฉาเป็นอย่างยิ่งเลยเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอฝากถึงพี่น้องชาวไทยหมดสู่ผู้สู่คน แล้วก็ชาวลาวเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบายเนาะ